สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาตำแตงแครอทคือเก่าจ้ะ ไข่ต้มใบหนึ่ง แล้วก็ลูกชิ้นไก่อย่างที่ถ่ายให้ดูเนาะจ้ะ ลูกชิ้นไก่จ้ะ เอามาอบสามสี่อัน แล้วก็ต้นพอรี แล้วก็ผักกาดแก้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ผักกาดแก้ว มาเด้อ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีนนี่แหละจ้ะ เรียกเป็นขนมจีนไปเลย ส้มตำแบบไหนเนาะ บ่มี <laughs> น้ำบัดนี้ <laughs> ฝนตก <laughs> ฝนบ่ตกก็ส้มตำก็เลยแห้งแล้งเนาะจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บแซ่บ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้า จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ ไงก็ฝากช่องเล็กๆ ไว้เด้อจ้ะ ทำมาหลายปีแล้วจ้ะ <laughs> คนอื่นเขาไปกันเป็นแสนเป็นล้านแล้วเนาะเพื่อนๆ <laughs> เราอยู่แต่แค่ตีนเขาเนาะ เขาอยู่เป็นถึงยอดเขาแล้วลงมาอีก ขึ้นยอดเขาอีกลูกใหม่ เขาก็ไปลูกใหม่ แล้วเรายังอยู่ลูกเก่าอยู่เลยเนาะจ้ะเพื่อนๆ <laughs> แต่ก็โอเค <laughs> เห็นบ่จ้ะ Kuchen Stick Kuchen เนาะ ขนม Kuchen นะจ๊ะ ลดราคา ซื้อมาจากที่ทำงานเนาะ มันก็บ่แพงหรอกจ้ะ หกชิ้น ใช่ไหม สี่ชิ้นหรือหกชิ้น สี่ชิ้น 1 ยูโรกว่า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเย็นด้วยกันจ้ะ เราก็กินส้มตำหรอกจ้ะ น้ำมันมาอยู่ข้างล่างมั้ง โอ้ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วจ้ะ ที่เข้ามาทักทายกัน ถ้าเขาไปเยี่ยมไปชมช้าก็ขออภัยเด้อจ้ะ อย่าเพิ่งหนีกันเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆ ไปจ้ะ เพราะว่าทำงานแล้วก็เหนื่อยกว่า บางทีคลิปตัวเองก็ไม่ค่อยได้ทำจ้ะ วันนี้ก่อนที่ 10 เนาะ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ ตำแตง ลูกชิ้นไก่ ทั้งยาวทั้งใหญ่จ้ะ กับไข่ต้ม <laughs> โอ้ย ทั้งหิว ทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ตำแตงลูกชิ้นไก่ ไข่ต้ม คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ <laughs> โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ใครมีอะไรก็ทำ ก็มากินด้วยกันจ้ะ พี่วิไล พี่หนู น้องหวี น้องหอม น้องขวัญ ทุกคนนะจ๊ะ น้องน้ำผึ้งเนาะ น้องไก่จ้ะ FC ใหม่เก่าจะมาเด้อ กินส้มตำแซ่บๆ แซ่บ ตำแครอทกับแตง ลูกชิ้นไก่ทั้งใหญ่ทั้งยาว แล้วก็ไข่หนึ่งใบจ้ะ แล้วก็ผักกาดแก้วเนาะ นี่ก็มากินด้วยกันเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีกะดอกะเดี้ยแท้ๆ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ อีสานเว้าบ่ได้เลยจ้ะ <laughs> เว้าได้บ่ ไปไส แซ่บจั่งซั้นจั่งซี้ ได้นิดหน่อย พูดปัดพูดหมา ตกกรุงเทพฯ คอล่อเลยวันนี้ จ้ะ แซ่บแซ่บ เชิงแห้งหน่อย เอาใส่น้ำลงไปมันก็จะได้สาวสวย คำโตๆ เนาะ ตาสดๆ แต่ก็ระวังตาด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะพริกกระเด็นเข้าตา แซ่บขนาด ไข่ต้ม มันๆ เค็มๆ โอ้ สุดยอด ผัก <laughs> เผ็ดคัก เดี๋ยวจะนั่งกินต่อ เผ็ดครับ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะนั่งกินต่อจ้ะ Kuchen Stick อะ เขาเรียกอะไรอะ ลืมอีกอะ มันเป็นแบบพุดดิ้ง แล้วข้างบนเป็นถั่วนะจ๊ะ นี่จ้ะ มาเด้อ แซ่บๆ ด้วยกัน เผ็ด โอเคจ้ะเพื่อน ขอตัวไปกินแล้วก็จะอาบน้ำพักผ่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ค่อยไปเข้าไปดูเพื่อนๆ เนาะจ้ะ ถ้าคอมเมนต์ช้า ช้าเร็วๆ ไงก็ขออภัยเด้อจ้ะ ก็มาคือเก่าจ้ะเนาะ แล้วก็จะเข้าไปดู พรุ่งนี้บ่ทำงานเนาะ ก็จะเข้าไปเยี่ยมทุกคนเนาะจ้ะ เยี่ยมเยียนทุกคนเนาะจ้ะ โอเค ไงเข้าไปมือกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ ไงขอตัวไปกินแล้วก็อาบน้ำพักผ่อนแล้วก็ดูเข้าไปเยี่ยมไปเยียนเพื่อนๆ เนาะจ้ะ ว่าบ้านไหนทำอะไรกินกันบ้างเนาะจ้ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝันดีจ้า